น้ำมีพลังมากกว่าที่คิด น้ำมีกี่แบบกี่อย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับผม แม่น้ำ ลำเหมือง ครูคลอง หนอง บึง น้ำตก น้ำพุ น้ำผุด จะเห็นว่า น้ำมีหลายชนิด น้ำจะส่งผลกับชีวิตเราได้อย่างไร มีทั้งข้อดีข้อเสีย ขึ้นอยู่กับว่า น้ำนั้นจะอยู่ในทิศไหน ยกตัวอย่างเช่นนะครับผม เชียงใหม่ ใครจะ จำแผนที่หรือว่าพอจะนึกออกไหมครับรูปร่างของหน้าตาอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นลักษณะอย่างไร ลักษณะของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และจะมีแม่น้ำ หรือว่า คูคลองคูเมืองล้อมรอบตัวเมืองเชียงใหม่ และทิศทางตะวันออกของเมืองเชียงใหม่ก็จะมีแม่น้ำปิง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลัก สายสำคัญของตัวเมืองเชียงใหม่ ในอดีตจะใช้แม่น้ำปิงในการโทรคมนาคมหรือว่าการขนส่งไปยัง ลำพูน นครสวรรค์จนถึงกรุงเทพนะครับ คงจะจำได้กันได้นะครับผมว่า หน้าน้ำหลังเขาเนี่ยดี แต่ขอบอกนะครับผม ไม่เสมอไปครับ ถ้าคิดแบบนั้น บ้านที่อยู่ในเขื่อน แพที่อยู่ในเขื่อน ก็จะเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ หรือว่า บ้านที่อยู่ติดทะเล เพราะมีน้ำ เป็นลานกว้าง ขอบอกนะครับผม ไม่เสมอไป ว่าหน้าน้ำหลังเขา จะดีเสมอไป ขึ้นอยู่กับว่า น้ำที่ว่านี้อยู่ในทิศทางไหน ถ้าน้ำอยู่ในทางทิศตะวันตกจะเป็นน้ำให้โทษนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้กันแล้วกันนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวนะครับ เมืองเชียงใหม่เต็นตะแรนเต็นตะแรนเต็น พอดีผมเจอแผนที่ก็ได้แผนที่มาครับนี่ครับ เดี๋ยวผมค่อยขยับมานะฮะ นี่ครับ นี่เชียงใหม่ ตัวเมืองเชียงใหม่ นี่ครับนี่คือตัวเมือง ตัวเมืองเก่าของเชียงใหม่ ที่สีฟ้าฟ้าเนี่ยนะครับผม คือคูเมืองล้อมรอบตัวเมืองเชียงใหม่ อันนี้อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้จะมีแม่น้ำปิง แม่น้ำปิงนะ อันนี้ตัวเมืองเชียงใหม่ตัวเมืองเก่าเชียงใหม่แล้วด้านหลังฝั่ง ถนนสุเทพนะครับเลยไปนะจะเป็นภูเขาดอยสุเทพจะเป็นภูเขาดอยสุเทพ คำว่า หน้าน้ำหลังเขา หมายถึง สมมติว่าตัวเมืองเชียงใหม่อยู่นี่นะครับหน้าน้ำ หมายถึงน้ำอยู่ทางทิศตะวันออกของตัวเมือง น้ำอยู่ทางทิศตะวันออกของตัวเมือง จะส่งผลดีถึงตัวเมืองเชียงใหม่ และด้านหลังเป็นภูเขา ด้านหลังเป็นภูเขา ซึ่งเวลาพระอาทิตย์ขึ้นจะขึ้นทางนี้นะครับทางทิศตะวันออก แล้วจะพระอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตกตกทางทิศดอยสุเทพ ถ้าแบบนี้นี่ถือว่าดีครับเพราะว่า ด้านหน้าเป็นน้ำด้านหลังเป็นเขา แต่ในทางกลับกันถ้าน้ำอยู่ทางทิศตะวันตกแล้วภูเขาอยู่ทางทิศตะวันออกแบบนี้ไม่ดีครับ เพราะว่าจะส่งผลถึงด้านสุขภาพ ขอย้ำนะครับผมถ้าแม่น้ำเปลี่ยนมาอยู่ทางทิศตะวันตกแล้วภูเขาเปลี่ยนมาอยู่ทางทิศตะวันออกแบบนี้ไม่ดีครับเพราะว่าจะส่งผลถึงสุขภาพ โปรดสังเกตดูในตัวเมืองนะครับ ดูนี้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเนี่ย เวลามีแม่น้ำแบบนี้นะครับนี่น้ำปิงอันนี้ตลาดวโรรส อันนี้ฝั่งวัดเกต จะเห็นได้ว่า ฝั่งวโรตลาดวโรรสตลาดวโรรสเนี่ยจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าฝั่งวัดเกต ผู้คนจะหนาแน่นกว่า น้ำจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับโปรดสังเกตนะครับอย่าลืมนะครับน้ำจะอยู่ทางทิศตะวันออก ฝั่งนี้ผู้คนจะมีความหนาแน่นกว่ามากกว่าฝั่งวัดเกต เหมือนเดียวกันครับผม ในระหว่างท่าแพ ผู้คนที่ท่าแพ จะมีความหนาแน่นจะมีร้านค้ามีธุรกิจมากกว่าฝั่งทิศตะวันตก ที่บอกไว้นะครับผมเพราะว่าฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยจะดีกว่าถ้ามีแม่น้ำอยู่ด้านหน้า เข้าใจไหมครับผม เนี่ยจะเป็น ย่านธุรกิจ ของเชียงใหม่เลยครับจะอยู่ตรงนี้นะ เป็นแหล่งรวมของนักท่องเที่ยว การทำกิจกรรมต่างๆที่ลานประตูท่าแพ แต่ฝั่งนี้จะไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะครับผมฝั่งนี้จะไม่มีกิจกรรมอะไรเลย ซึ่งเป็นตัวเมืองเชียงใหม่เหมือนกัน ในลักษณะเดียวกัน ตลาดสมเพชรขอโทษนะครับผมตลาดวโรรสคนก็จะมาอยู่ที่นี่เยอะ จะเป็นแหล่งชุมชนชาวจีนหรือว่าไชน่าทาวน์นะฮะ สังเกตเห็นไหมครับว่าน้ำจะอยู่ทางทิศตะวันออกเหมือนกัน เวลามี งานเทศกาลอะไรหรือว่างาน ยกตัวอย่างง่ายๆเวลาเดินขบวนอะไรนะฮะ ก็จะเดินตั้งต้นจากตรงนี้นะครับ ฝั่งแม่น้ำเดินเข้ามาเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเดินทางทิศตะวันออกเหมือนกันฮะ แล้วจะมีคนแย้งว่าอ้าวอันนี้มันเป็นเมืองเชียงใหม่ แต่ถ้าท่านสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับ เมืองสุโขทัย ลักษณะเมืองสุโขทัยก็จะเป็นรูปแบบคล้ายเหมือนเดียวกับเมืองเชียงใหม่ ที่มี ตัวเมืองเก่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมและมีคูล้อมรอบ สมัยกรุงสุโขทัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นผู้สร้างกรุงสุโขทัยนะครับจะสร้างเมืองเก่าไว้ก่อนสร้างตัวเมืองแล้วมีคูล้อมรอบถึง3ชั้น แล้วเมืองเชียงใหม่ เมืองเชียงใหม่ก็ได้แบบมาจากสุโขทัยลักษณะของเมืองจะเหมือนเดียวกันเลยครับ ถ้าท่านหลับตาแล้วนึกถึงสุโขทัยนะครับนึกถึงเมืองเก่าสุโขทัย ท่านนึกถึงเมืองเก่าสุโขทัยน่ะเวลามีกิจกรรมหรือว่างาน ลอยกระทงของสุโขทัยเนี่ยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ก็จะเริ่มจากทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเริ่มมีขบวนมีอะไรก็จะเริ่มทางทิศตะวันออกแล้วเข้ามาในตัวเมือง จะไม่มีทางทิศตะวันตกเลยนะครับ อย่างนี้นี่ถือว่าดีเพราะว่า น้ำอยู่ทางทิศตะวันออก พูดง่ายๆนะครับผมพูดง่ายๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกง่ายๆอย่างหนึ่งนะฮะ ยกตัวอย่างบ้านของท่านสมมติว่าบ้านท่านจะซื้อบ้านหนึ่งหลังเนี่ย ท่านจะซื้อบ้านหนึ่งหลัง อันนี้ทางทิศตะวันออกนะครับผม E ในตะวันออก W ในตะวันตกนะครับผมและ N ทิศเหนือนะครับนี่ทางทิศใต้ เราแบ่งครึ่งตัวบ้านเลยครับ เราแบ่งครึ่งตัวบ้าน แบ่งแบบนี้นะถ้าน้ำ อยู่ทางทิศตะวันออกเนี่ยอยู่ในโซนนี้นะครับจะดี นะครับจะส่งผลถึงตัวบ้านดีจะส่งผลถึงผู้อยู่อาศัย ทางด้านสุขภาพเนี่ยดีนะครับนะแต่ถ้าน้ำอยู่ทางทิศตะวันตกนี้ไม่ดีละครับผมถ้าน้ำอยู่ทางทิศตะวันตกนะฮะไม่ดีนะครับจะส่งผลผู้สนับสนุนอุปถัมภ์ลูกค้า บริวาร แบบเนี้ยไม่ดีครับไม่สนับสนุนนะครับผม แต่เรามีวิธีแก้ครับผมถ้าใครคือซื้อบ้านไปแล้วเนี่ยมีบ้านอยู่แล้วเนี่ย เรามีวิธีแก้เพราะเราจะใช้ธาตุใช้อะไรมาแก้ต่อไปนะครับผม วันนี้ก็พูดง่ายๆกันแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ EP หน้าผมจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องวิธีการแก้ถ้าน้ำอยู่ทางทิศตะวันตกถ้าน้ำส่งผลร้ายน่ะจะทำยังไงเราจะแก้ไขยังไงนะฮะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับผมเรื่อง ถ้าใครที่อยากจะแต่งบ้านนะครับโดยการใช้ น้ำพุ น้ำตก บ่อน้ำสำหรับเลี้ยงปลาคาร์ฟนะฮะ มันจะมีว่าแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีนะฮะ แล้ว EP ต่อไปนะผมจะมา อธิบายให้ท่านดูนะ หรือว่าถ้าท่าน สนใจหรือว่าอยากรู้เพิ่มเติม ติดต่อมาหาผมก็ได้นะครับผมที่เพจชีวิตดีเมื่อที่ใช่ หรือว่าโทรศัพท์มาหาผมโดยตรง เลยครับ ผมชื่อเอกนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0871775184 จะไขข้อข้องใจ ปัญหาต่างๆให้ท่านนะครับอ๋อผมมีความสามารถพิเศษของผมเนี่ยคือผมชอบเรื่องที่ดินมาตั้งแต่เล็กแล้วครับ เรื่องที่ดินเรื่อง การบวงสรวงนะฮะการขึ้นเสาเอกการสร้างบ้านนะเพราะว่าผมเดินทางบ่อยแล้วก็ไปแต่ละที่หลายๆที่เนี่ย ได้เจอหลายๆสถานการณ์ แล้วก็มีความสนใจว่าเอ๊ะทำไมบ้านแบบนี้ คนอยู่แล้วถึงรวยทำไมที่ดินแบบนี้คนอยู่แล้วมีความเจริญรุ่งเรือง นะ เนี่ยผมเลยเป็นให้ผมศึกษาตั้งแต่เริ่มแรกมาครับผม โอเคนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปจากเอกชีวิตดีเมื่อที่ใช่เฮ้งๆปังๆรวยๆครับ